กระเป๋าใบนี้ได้มาเป็นของขวัญวันคริสต์มาสค่ะ ราคาเนี่ยเหยียบแสนเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าดูตรงนี้สิคะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับมอสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมอสจะมารีวิวกระเป๋านะคะที่มอสได้มาเป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะ เรียกได้ว่าราคาเหยียบแสนกันเลยทีเดียวค่ะ ทำจากหนังอะไรวัสดุอะไรความพิเศษอยู่ตรงไหนทำไมมันแพงขนาดนี้ และยังหาซื้อได้อยู่หรือเปล่า มาเรามาฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้โมสนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ไม่อยากพลาดเรื่องราวแบรนด์เนมแบบนี้ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยค่ะ มาเริ่มเลยนะคะ ตอนนี้กระเป๋าอยู่ในถุงผ้านะคะ อุปกรณ์ของกระเป๋าใบนี้ที่มาพร้อมกันค่ะ ก็จะมีปกติเลยค่ะ ถุงผ้ากล่องการ์ดนะคะอันนี้เป็นถุงผ้าแบบเก่าทุกคน ถ้าเกิดว่าเป็นถุงผ้าแบบใหม่เนี่ย ตรงตัว Dior ตรงนี้เปลี่ยนแล้วนะ ไม่ใช่สีเทานะ เป็นสีทองอร่ามเลย แต่เนื่องจากว่ารุ่นนี้ค่ะ มันมีความพิเศษก็เลยได้ถุงผ้าแบบนี้มา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกัน อย่างแรกให้ดูหน้าตากันก่อนเลยค่ะ หน้าตาของน้องเป็นแบบนี้นะคะ ชื่อรุ่นของน้องก็คือ Dior Direction ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นกระเป๋านะคะ หนังลูกแกะแน่นอนค่ะ ไม่ต้องดูป้ายเลยนะคะ นิ่มนุ่มนวลสัมผัสได้ถึงความหรูหราขนาดนี้ค่ะ ใบนี้นะคะนี่เขามี ticket มาให้ด้วยนะ เขาเขียนบอกไว้ว่า M900 นะคะ เจ้าตัว M900 ค่ะ ก็คือการบอกชื่อสีนั่นเองในแบรนด์ของ Dior เนี่ย ถ้ามันเป็นแบบเริ่มต้นด้วยตัวเลข 9 นะคะ หรือว่าถ้าเป็น 900 เนี่ยก็คือสีดำแน่นอน ใครที่แบบดูกระเป๋าแล้วงงๆ เอ๊ะ นี่มันสีดำหรือว่าสีกรม สีกรมหรือว่าสีดำก็ให้ดูที่ตัวเลขของสีได้เลยค่ะ ถ้ามันขึ้นด้วยเลข 9 900 ก็คือสีดำค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าซื้อไม่ผิดสีแน่นอน โอเคสำหรับตัวนี้ค่ะ เขาบอกว่ามันเป็น lambskin นะคะ ก็คือหนังลูกแกะนั่นเอง ราคาอยู่ที่ 2,500 ยูโรนะคะ มีราคาแถมให้ด้วยงงทุกคน ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นกระเป๋าที่ออกมาจากช็อปเนี่ยมันจะไม่มีป้ายราคาแบบนี้มาให้นะ น่าจะเป็นช็อปที่แบบยุ่งมากๆพอสมควรเลยถ้าเขาไม่ได้เอาป้ายราคาแบบนี้ออก ตัวนี้ค่ะวัสดุที่เห็นนะจะเป็นอะไหล่นะคะ สีทอง ทองแบบว่าทอง antique gold ค่ะทุกคนจะไม่ใช่ทองแบบทองวิ้งวิ้งนะคะ วิธีการเปิดค่ะ ตอนแรกมดก็งงว่าเอ๊ะมันเปิดยังไงนะคะ ก็เปิดง่ายๆเลยค่ะ นี่ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นกระดุมนะคะ เป็นกระดุมแม่เหล็ก เป็น magnet นะคะ ก็จะเปิดได้แบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆค่ะทุกคน รุ่นนี้นะใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวมาดูรีวิวกันก่อน ก่อนจะตัดสินใจค่ะ ด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่มันเป็นตัวโลโก้แบบนี้ มันคือตัว CD นั่นเองนะคะนี่ CD นะคะที่มาจากคำว่า Christian Dior นั่นเองค่ะ เหมือนกับเปิดประตูออกมาฟึบนะคะ อย่างนี้ด้านในก็จะเป็นวัสดุที่เป็นวัสดุหนังกลับนะคะ นี่ดูใกล้ๆนะคะ วัสดุจะเป็นหนังกลับแบบนี้แม้กระทั่งตัวกระดุมค่ะ ก็ยังทำเป็นสี antique gold เลยนะทุกคนไม่ได้ทำเป็นสีแบบว่าสีทองธรรมดาธรรมดาค่ะ ก็ทำให้มันเข้าเซตกัน ด้านในนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือสายโซ่นะคะ เดี๋ยวหมอจะเอาโซ่ออกมาให้ดู แล้วก็มีอันนี้จะเป็นการ์ดค่ะ เป็น guarantee card นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็เขาก็จะเขียนพวกวันที่นะคะ reference ของกระเป๋านะคะ แล้วก็ตัวปั๊มที่เขาสแตมป์มาว่าซื้อจากที่ไหนอะไรยังไงค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยเวลาที่มันเป็น reference เนี่ย ตัว reference ที่เขียนเนี่ยบางคนจะงงว่า เอ๊ะ จะดูได้ไงว่า reference มันตรงหรือเปล่าหรืออะไรยังไง reference ค่ะก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่ตัวนี้นะคะ เลขตรงแถวนี้นะเขาก็จะเขียนเอาไว้ แล้วก็บางที่ก็จะเขียนรายละเอียดแบบกำกับชื่อสีอะไรแบบนี้ให้ด้วยนะ แล้วก็จะมี care book แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ มันก็มากับกระเป๋าทุกใบนั่นแหละ โอเค อ่ะ เราไปกันต่อเลยนะคะ ที่อยากจะให้ดูก็คือตัวสายค่ะ ตานี่ ทุกคนหนักเวอร์ ได้ยินเสียงก็คือรู้เลยว่าหนักนี่ เดี๋ยวโมหย่อนลงมาให้ดูเนี่ย จะรู้เลยว่าหนักหรือไม่หนัก มือก็ ยุบลงมาอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ยวบเลยเพราะว่ามันหนักมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ สายเนี่ย หลังจากรุ่นนี้ไปเนี่ยโมสว่าเขาได้พัฒนาแล้วนะ เพราะว่าไอตัวที่มันเป็นเหมือนแบบตัว bucket bag อะค่ะของ Dior ที่ออกมาล่าสุดที่เป็น Oblique อะตัวนั้นอะสายเป็นสายโซ่คล้ายๆอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกัน แต่ว่าไม่หนักขนาดนี้แล้วค่ะ เบาขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังหนักอยู่นะ เสร็จปุ๊บวิธีการใช้งานค่ะ สายก็จะเป็นแบบสายคลิกแคลกแบบนี้ค่ะทุกคน จะเห็นตัวนี่เห็นไหมว่ามันจะมีแบบตัวโซ่ที่มันมีช่องว่างอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ทำการแบบ ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ เวลาถอดก็ถอดแบบนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้งานค่ะ เราก็สามารถใส่สายลงไปตรงนี้นะคะ ก็คล้องไปแบบนี้ได้เลย ก็จะไม่เห็นแล้วว่ารอยต่อของสายมันอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าสายเนี่ยมันจะหลุดหรือเปล่าอะไรยังไงยากมากค่ะ นี่พอใส่ลงไปก็จะได้กระเป๋าแบบนี้ค่ะ Dior Direction นะคะ หรือว่าใครที่รู้สึกว่าโอ้สายยาวอยากซื้อเป็นแบบอยากได้เป็นกระเป๋าที่มันใช้เป็นประจำวัน ซื้อเป็นแบบกระเป๋าที่มันสะพายไหล่ได้ก็ดึงสายขึ้นมาสะพายแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะต้องบอกว่าเนื่องจากว่ามันเป็นหนังลูกแกะเนี่ยมันก็จะ delicate มากนะก็จะเห็นว่ามันจะมีรอยแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกระเป๋าหนังลูกแกะอยู่นะ ใช้งานไปอย่างเช่น Lady Dior เนี่ยใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วมันเกิดเป็นรอยเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะ มันเป็นเรื่องปกติมากๆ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 เลยค่ะ ที่มันจะเกิดขึ้นได้กับกระเป๋าค่ะ มันไม่มีทางที่แบบว่าคุณเอามาใช้งานแล้วมันจะไม่เป็นอะไรเลยอะนั่นแปลว่าคุณเก็บเอาไว้ในตู้โชว์ ไม่ได้จับมันเลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหมคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของมัน เพราะฉะนั้นเอามาใช้งานค่ะ เป็นรอยนิดๆหน่อยๆ ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เป็นเรื่องปกติของกระเป๋าหนังแท้เลยค่ะ แต่ตัวที่อยากจะให้ระวังนะคะ ก็คือในเรื่องของพวกหูกระเป๋าค่ะ เดี๋ยวโมจะให้ดูว่าทำไมถึงจะต้องให้ระวังค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีกระเป๋าที่เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้อยู่นะคะ เวลาที่เก็บเนี่ยควรจะระวังนิดนึงตรงช่วงหูกระเป๋าค่ะ นี่เดี๋ยวมดขออนุญาตเอาโซ่ออกก่อน เวลาใส่โซ่อาจจะต้องระวังเล็บระวังอะไรนิดนึงนะคะ เป็นไปได้ถ้าใครมีถุงมือก็ใส่ถุงมือเลยได้ค่ะ นี่เห็นไหมว่าตัวที่มันเป็นตัวหูพับอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่มีกระเป๋าลักษณะแบบนี้นะ พับหูได้อย่างนี้นะ ต้องระวังค่ะ เวลาที่เก็บเนี่ยจะต้องเอาหูออกมาไว้ฝั่งนี้นะคะ อันนี้มดคิดว่าทางช็อปเขาน่าจะเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนมีรอยนิดนึงนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ไม่ใช่ปัญหากระเป๋าเราซื้อมาใช้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เราก็ใช้งานอยู่แล้วเนาะ แต่ตัวที่มันเป็นรอยอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันแก้ได้นะคะทุกคน เราก็แค่แบบว่านวดกระเป๋าลงไปแบบนี้ ยิ่งถ้าเป็นหนังแกะยิ่งง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเอานิ้วนี่แหละค่ะ นวดลงไปที่กระเป๋า นะคะ นวดบ่อยๆ นวดบ่อยๆ เดี๋ยวก็กระเป๋าเขาก็จะคลายตัวนะคะ แล้วก็รอยก็จะหายไปค่ะ แล้วนอกจากนั้นถ้าเกิดว่าใครที่กระเป๋าเป็นรอยข่วนแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นแรกๆ สมมติว่าเดินๆอยู่แล้วเล็บมันดันไปข่วนอย่างนี้ใช่ไหม ก็ใช้วิธีเดียวกันค่ะ เอามือเอานิ้วนี่แหละค่ะ นวดนวดนวดหนังเข้าไปนะคะ สักแป๊บเดียวค่ะ รอยจะหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยจะต้องใช้เวลาที่คุณเห็นรอยแบบทันท่วงทีค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นรอยไปสักพักแล้วเนี่ย หนังมันเปลี่ยนสภาพไปแล้วค่ะทุกคน มันยืดไปแล้ว มันแคร็กไปแล้วอะไรเงี้ย ก็จะลำบากหน่อย แต่ถ้าเห็นปุ๊บ นวดเลย หายแน่นอนค่ะ อันนี้ยืนยัน อ่ะ เมาส์อีกแล้ว ไม่ได้เปิดกระเป๋าสักที นี่เปิดมาด้านในค่ะ ก็จะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ 2ช่องนะคะ แล้วก็จะมีด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นกระเป๋า แฟลปตรงนี้นะคะ เอาไว้ใส่พวกสลิปใส่การ์ดเวลาช้อปปิ้งอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ด้านอีกช่องนึงนะคะ ก็จะมีตัวที่เป็นตัวซิปค่ะ อันนี้จะเป็นตัวปั๊มใช่ไหมคะ ปั๊ม Christian Dior ตรงนี้ แล้วก็ด้านบนจะเป็นซิปนี้เลยนะคะ รูดเข้ารูดออกได้ ตัวซิปเนี่ยก็จะเป็นตัวซิปที่มีเขียนคำว่า CD แล้วก็อันนี้ก็สามารถรูดแบบรูดปรื๊ดได้เลยนะคะ สบายมาก ตัวนี้ค่ะกระเป๋าเป็น Made in Italy ค่ะทุกคน กระเป๋าของ Dior นะจะมี 2 แบบก็คือ Made in Italy นะคะแล้วก็ Made in France ก็ลองไปดูกันได้ค่ะ บางช็อปก็บอกว่า Made in Italy หายาก บางช็อปก็บอกว่า Made in France หายากนะก็ลองดูแล้วกัน แล้วก็ด้านในค่ะ เขาก็จะมีตัวที่เป็นเหมือนโค้ดของกระเป๋านะคะ แอบซ่อนอยู่มุมใดมุมหนึ่งของกระเป๋าเนี่ยแหละ ถ้าเดาไม่ผิดนะคะใบนี้น่าจะอยู่ในช่องซิปนะคะ ปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่แบบที่แอบแอบมุมลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ลองไปหาดูได้ อันนั้นก็จะเป็นบอกพวกวันที่ผลิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะรายละเอียดที่แบบเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ตัวกระเป๋าค่ะน้ำหนักเนี่ยพอใช้ได้เลยค่ะไม่เบาเลยนะ ยิ่งถ้าบวกกับสายเข้าไปอีกเนี่ย แต่ความสวยต้องยกให้ค่ะทุกคนยอมหนักแค่ไหนก็ยอมเพราะสะพายออกมาแล้วแบบสวยมากกระเป๋าคือแบบเด่นมากทุกคนถือไปก็คือต้องถามใครก็ต้องถามว่าเออใบนี้ซื้อจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครอยากได้ค่ะใบนี้หาไม่ได้แล้วค่ะในช็อปเสียใจด้วยนะใบนี้โมสก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสามีได้มาได้ยังไงได้มาเป็นมือหนึ่งด้วยงงมากแม่นะเพราะว่าโมสอยากได้ใบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ก่อนที่จะไปทำงานที่ช็อป Dior อีกนะคะ แล้วก็เหมือนแบบตอนที่เข้าไปทำงานอะรุ่นนี้เขาก็ไม่ได้อยู่ในช็อปแล้วนะคะ ก็เลยอดไปค่ะทุกคน แต่ก็ได้มาแล้วนะคะในคริสต์มาสปีนี้ฝันเป็นจริงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันหรือเปล่ากับการรีวิวครั้งนี้ใครที่ชอบค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้โมสนะคะ แล้วก็สามารถติดตามกันต่อได้ในเรื่องราวของแบรนด์เนมไม่ว่าจะเป็นการซื้อนะคะ การจับผิดของแท้ของปลอมนะคะ การเข้าร้านแบรนด์เนมทำตัวอะไรยังไงค่ะ สามารถกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย adios.